กรมการจัดหางานนะครับเป็นหนึ่งในหน่วยงานที่มีการนำเอาเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาใช้นะครับเพื่อที่จะพัฒนาระบบการให้บริการที่รองรับนะครับทั้งลูกจ้างแล้วก็นายจ้างครับมีการให้ภาคเอกชนนะครับเข้ามาผลิตนะฮะใบอนุญาตแล้วก็ให้บริการรับคำขอรวมไปถึงการแจ้งการทำงานของแรงงานต่างด้าวนะครับ
หรือที่เรียกว่าในรูปแบบ e-WorkPermit ภายใต้โครงการจ้างเหมาเอกชนผลิตใบอนุญาตทำงาน และให้บริการรับคำขอ และการแจ้งการทำงานของคนต่างด้าว หรือ Outsourcing Service ครับ
วันนี้ผมจะพาไปพูดคุยรายละเอียดทั้งหมดนะครับกับท่านอธิบดีกรมการจัดหางานคุณสมชายมรกตศรีวรรณครับ
ท่านอธิบดีครับในฐานะที่เราเนี่ยเป็นกรมการจัดหางาน เราเห็นถึงปัญหาอะไรในภาคแรงงานครับ เราถึงจัดทำโครงการนี้ขึ้นมาครับ
สำหรับการดำเนินโครงการโอนถ่ายภารกิจของกรมการจัดหางานให้กับภาคเอกชนนะครับหรือโครงการ outsourcing service นะครับในเรื่องใบอนุญาตทำงานให้กับผู้ประกอบการเอกชนเข้ามาดำเนินภารกิจแทนกรมการจัดหางานก็สืบเนื่องจากตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมานะครับ ซึ่งเป็นช่วงรัฐบาลของท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านก็ได้มีนโยบายเพื่อให้การดำเนินงานของภาครัฐตอบโจทย์ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีนะครับโดยการให้บริการในลักษณะของรัฐบาลดิจิทัลเป็นหลักก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราก็ต้องดำเนินการตามนโยบายดังกล่าวแล้วก็การดำเนินการนโยบายในเรื่องนี้เนี่ย ผลประโยชน์ที่จะได้รับก็คือว่าที่ผ่านมาในเรื่องของการออกใบอนุญาตทำงานเนี่ยกระทรวงแรงงานโดยกรมการจัดหางานเป็นหน่วยงานหลักหน่วยงานเดียวที่รับผิดชอบทั้งหมด ก่อนหน้านี้เวลาท่านจะมาติดต่อในเรื่องของใบอนุญาตทำงานนะฮะท่านต้องมาละนักลงทุนจะต้องเข้ามาติดต่อพวกสำนักงานกฎหมายสำนักงานบัญชีเอาเอกสารมาให้สำนักงานกฎหมายสำนักงานบัญชีเนี่ยมาติดต่อที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดจ้างคนหนึ่งจะต้องมีเอกสารค่อนข้างมากทั้งหนังสือจดทะเบียนบริษัทงบการเงินอะไรต่างๆซึ่งเป็นภาระค่อนข้างมากนะครับแล้วก็ต้องมายื่นยื่นเสร็จแล้วเนี่ยก็ยังไม่ทราบเลยนะครับว่า จะต้องใช้เวลาสักกี่วันนะครับอย่างไวสุดก็ประมาณเจ็ดวันถึงสิบวัน
อยากให้ท่านอธิบดีขยายให้เห็นภาพครับว่าระหว่างปัจจุบันเนี่ยการดำเนินงานเป็นแบบไหน แล้วก็ในอนาคตเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงเป็นแบบไหนให้ภาพมันชัดขึ้นครับ
ถ้าเราปรับเปลี่ยนจากตรงนี้มาเป็นเอกชนเข้ามาดำเนินการก็จะทำให้เกิดความชัดเจนนะครับเพราะว่าเราใช้ระบบดิจิทัลทั้งหมดในการเข้ามาให้บริการมีแพลตฟอร์มที่ทางภาคเอกชนที่ก็จะพัฒนาระบบขึ้นมาคนต่างชาติสามารถยื่น Work Permit ผ่านระบบ อิเล็กทรอนิกส์ได้ทั้งหมดเลยนะครับอีกอันนึงที่เห็นชัดเจนก็คือเรื่องความโปร่งใสเอกชนเข้ามาดำเนินการตรงนี้หายไปเลยนะครับเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยโปร่งใส นะครับทุกคนไม่ต้องมาติดต่อเจ้าหน้าที่ ทุกคนยื่นทั้งหมดผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดนะฮะอยู่ตรงไหนก็ยื่นได้ ท่านอยู่บ้านอยู่ต่างประเทศท่านก็ยื่นผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์มาเลย อันนี้ก็เป็นการตัดในเรื่องของการที่จะเรียกรับผลประโยชน์ อันนี้เกิดความโปร่งใส ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในการเข้ามาดำเนินการเนี่ยนะครับก็ก็ต้องฝากพี่น้องประชาชนหรือแม้กระทั่งตัวสถานประกอบการที่ต้องการเข้ามาใช้งานในเรื่องของการขอรับใบอนุญาตทำงาน ต้องพยายามศึกษาเหมือนกันนะครับว่า ในช่วงต้นๆเนี่ยนะครับเราเปลี่ยนผ่านจากภาครัฐเป็นผู้ดำเนินการแล้วโอนมาให้เป็นภาคเอกชนดำเนินการเนี่ยเขามีการปรับเปลี่ยนมีพัฒนาการอย่างไรนะครับแต่อย่างไรก็ตามถึงแม้เกิดปัญหาก็ตามเนี่ยเราก็มีสายด่วนที่คอยให้ข้อมูลอยู่แล้ว เราก็สามารถที่จะตอบคำถามแก้ปัญหาให้กับทางผู้ใช้บริการได้ ในระยะยาวมันจะเกิดผลดีกับผู้ลงทุน แล้วก็ตัวคนต่างชาตินะครับแล้วก็นักลงทุนที่ที่จะมาลงทุนในประเทศไทยในอนาคต
โครงการจ้างเหมาเอกชนผลิตใบอนุญาตทำงาน ถือเป็นการเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญของกรมการจัดหางาน ที่มุ่งลดขั้นตอน เพิ่มความโปร่งใส และยกระดับบริการสู่ระบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ